MOE SAFEtycenter โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ 123 หมู่ 11 ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ จัดการศึกษา ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,851 คน จัดการศึกษาที่หลากหลายเพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงองค์ประกอบการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรห้องเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ English Program ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับชั้นละ 1 ห้องเรียน มุ่งเน้นเสริมทักษะภาษาอังกฤษให้กับนักเรียน หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ Advanced Program ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ระดับชั้นละ 1 ห้องเรียน เป็นห้องเรียนที่ส่งเสริมผู้เรียน ทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ยังจัดให้มีการเรียนการสอนเพิ่มเติม วิชาภาษาจีนให้กับนักเรียนทุกชั้นเรียน โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 129 คน ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนการจัดการศึกษา ภายใต้การบริหารงานของท่านดร.วิชัยมานะพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ท่านรองผู้อำนวยการจักริดพรหมเสน ท่านรองผู้อำนวยการอดุลอุ่นใจ และท่านรองปริญญาบุญมาศ ล้ำเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งผู้เรียนสู่สากล โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ คณะกรรมการความปลอดภัย โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มีดังนี้ ที่ปรึกษา นายสมบูรณ์หมวดม่วง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มีหน้าที่ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงาน คณะกรรมการ นายวิชัยมานะพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ประธานกรรมการ นายปริญญาบุญมาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ รองประธานกรรมการ นายอดุลอุ่นใจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ กรรมการ ว่าที่ร้อยตรีภัทรกิจคุ้มผล ครู กรรมการ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าโอเปอเรเตอร์ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ นางสาวปิยวรรณบุญพิทักษ์ ครู กรรมการและเลขานุการ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ เจ้าหน้าที่ดูแลระบบ MOE SAFEtycenter ของโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มีดังนี้ เจ้าหน้าที่ SC Operator Safety Center Operator นายวิชัยมานะพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ หัวหน้า นายปริญญาบุญมาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ เจ้าหน้าที่ นางสาวปิยวรรณบุญพิทักษ์ ครู เจ้าหน้าที่ นางสาวจิรวรรณดวงโสภา เจ้าหน้าที่ ครูปฏิบัติหน้าที่ หัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีหน้าที่ รับทราบเรื่องที่แจ้งเข้ามาในระบบ MOE Safety Center โดยตรวจสอบที่ sc.moesafetycenter.com ซึ่งเป็นเรื่องแจ้งเข้ามาในสถานศึกษา สรุปเหตุการณ์ เลือกปัญหาความไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้นได้ถูกต้อง และประสานส่งต่อข้อมูลไปยังเจ้าหน้าที่ SC Action โดยต้องได้รับความเห็นชอบจากหัวหน้า SC Operator ของโรงเรียนก่อนทุกครั้ง นอกจากนี้ยังมีครูประจำชั้นทุกห้องเรียน การดำเนินการด้านความปลอดภัยของนักเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา สถานศึกษามีการประเมินความเสี่ยงในด้านความปลอดภัย ดังนี้ 1. ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ 2. ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ 3. ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ 4. ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ เปิดใช้ระบบ MOE Safety Center จนถึงปัจจุบัน แต่ยังไม่มีกรณีทั้ง 4 ด้านที่ส่งเข้ามาในระบบ เนื่องจากโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ได้บริหารจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ โดยมีครูประจำชั้นดูแลรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มีกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัย จัดให้มีรูปแบบ หรือขบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความสุข และได้รับการปกป้องคุ้มครองความปลอดภัย ทางด้านร่างกาย จิตใจ จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะ ให้นักเรียนมีความสามารถในการดูแลตนเอง จากภัยอันตรายต่างๆ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา